สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ใหม่จากค่าย DC เรื่อง Blue Beetle นะครับ ไม่ใช่ฮีโร่ใหม่ พี่โอพูดผิดไปนิดนึง ที่จริงมันเป็นฮีโร่เก่าแล้วใน comics เป็นยุคเริ่มๆของ comic นี้เลย แต่ว่าเพิ่งจะสร้างเป็นภาพยนตร์ และเป็นภาพยนตร์ที่พี่โอดูแล้วรู้สึกว่าสนุกมาก ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex Promenade Cineplex ที่ให้พี่โอมานั่งใช้ ที่ถ่ายทำคลิปในส่วน VIP นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงภาพยนตร์ Promenade Cineplex ขอบคุณน้องบัสน้องหมูด้วยที่ดูแลพี่โออย่างดีมีขนมมีเครื่องดื่มให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะสัมผัสประสบการณ์ VIP ก็สามารถมาใช้บริการได้ที่ Promenade Cineplex หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้ราคาเริ่มต้น 6,500 บาท แต่ถ้าจะดู ทดลองครั้งหนึ่งก่อนก็เริ่มต้น 1,400 บาทนั่งโซฟาอย่างดีนะครับ มีน้องๆคอยบริการด้วย ก็คลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle ครับ ก็พี่โอได้ไปดูในรอบสื่อมวลชนที่ <laughs> SF ดูที่ SF แต่มาทำคลิปรีวิวที่เมเจอร์นะครับ ก็อาจจะแปลกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นโรงภาพยนตร์ที่ดีนี่พี่โอไปดูเนี่ยไปดูที่โรง ซิกมาด้วยนะ โรงซิกมานี่เขาก็ดีนะครับ ราคาเริ่มต้นของโซฟาเขาบอกว่าเริ่มต้นที่ 2,500 บาท ก็ตามอัธยาศัยละกันสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นชอบใจที่ไหนก็ใช้บริการที่นั่นต่อเนื่องได้เลยครับ เรื่อง Blue Beetle นี้ที่เว็บ IMDb ได้คะแนนเฉลี่ยอาจจะไม่มากเท่าไหร่ประชาชนเพิ่งมาเริ่มโหวตให้ที่ 6.9 เต็ม 10 แต่ในเว็บมะเขือได้คะแนนสูงมากครับ สูงถึง 82% จากนักวิจารณ์ และพี่โอดูแล้วพี่โอก็รู้สึกชอบมากเพราะหนังเรื่องนี้มีความอบอุ่น ตอนที่ดูเรื่องนี้เมื่อวานนี้วันที่ 16 สิงหาคมที่ SF Central World นะครับ ทางค่าย Warner เขาก็ให้ขอรีวิวสั้นๆ พี่โอก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้ดูแล้วค่อนข้างอบอุ่น เพลิดเพลินเบาสบาย คือ จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนถ้าเราดูหนังของค่าย DC Warner เราจะรู้สึกว่ามันเครียดมันกดดัน และมันก็ต้องอยู่ในโลกที่ค่อนข้าง dark ค่อนข้างมืดหมองหม่นนะครับเหมือนอย่างพวกตระกูลแบทแมนซูเปอร์แมนในสมัยก่อน แต่ว่าปัจจุบันนี้ตั้งแต่ยุคของเจมส์กัน ที่จริงก็ก่อนหน้าเจมส์กันหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ ก็ตั้งแต่พวกอควาแมน ชาแซมเราก็รู้สึกว่าหนังของค่าย DC ค่อนข้างเบิกบานออกจะดูสูสีกับ Marvel ด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่ารายได้อาจจะไม่สูสีเท่าไหร่ เรื่องนี้ลงทุนไป 120 ล้านครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำสถิติเหมือน Wonder Woman Shazam Black Adam The Flash อะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่พี่โอดูแล้วพี่โอรู้สึกว่าหนังเขาก็น่าจะไปได้นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคู่แข่งอะไรจะมีก็บาร์เบนไฮเมอร์บาร์บี้ออปเพนไฮเมอร์แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมี อะไรนะนินจาเต่าเต่านินจานะครับส่วนเม็ก 2 ที่พี่โอเชียร์นักเชียร์หนาแล้วก็เป็นของค่ายวอร์เนอร์เองและอีกเรื่องนึงอะไรล่ะ เรื่องของแดคูล่าก็เรื่องนั้นก็ดูท่าทางจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับเราก็มาเชียร์เรื่องนี้ต่อสำหรับคะแนนพี่โอให้เรื่องนี้ไป8เต็ม10โดยเฉลี่ยเพราะพี่โอพอใจในความเป็นพื้นบ้านเม็กซิกันมากน้องโซโล อะไรดวนย่าเนี่ยว่า พี่โออ่านชื่อนามสกุลยากมากต้องขออภัยด้วยน้องที่เป็นพระเอกเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวชาวเม็กซิกันและน้องคนนี้ก็แสดงเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ของเม็กซิกันคนแรกนะครับเมืองพาเมล่าเนี่ยพี่โอไม่รู้ว่าเป็นเมืองสมมุติหรือเปล่าเพราะว่าในค่าย DC ส่วนใหญ่เขาจะมีแบบมีใน เมโทรโพลิส แล้วก็ก็อตแธมซิตี้ดูจะเป็นเมืองสมมุติพาเมล่าอาจจะสมมุติว่าอยู่ในเม็กซิโกก็ได้เมืองนี้และครอบครัวนี้ เมืองมันมีความเหลื่อมล้ำสูงมีส่วนที่ร่ำรวยมีส่วนที่ยากจนพระเอกของเราและครอบครัวอยู่ในส่วนครอบครัวที่ยากจนพี่โอชอบที่หนังตีแผ่ เรื่อง ความเหลื่อมล้ำในสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับเม็กซิโกก็เหมือนเป็นโลกที่3โลกที่2ประเทศกำลังพัฒนาเหมือนอย่างประเทศไทยเราดูแล้วเราก็คิดถึงประเทศของเราเองได้ว่าคนจนก็จนอยู่นั่นอย่างนั้นแหละคนรวยก็รวยเข้าไปแล้ว คนรวยสัญญาว่าจะให้อะไรคนจนแต่ก็จะต้องให้คนจนเป็นคนจนต่อไปเพื่อคนรวยจะได้รวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับพี่โอไม่พูดเรื่องการเมือง <laughs> ไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจสังคมละพูดเรื่องหนังสนุกสนุกดีกว่ามันก็เป็นสิ่งแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่โอชอบจากหนังเรื่องนี้นะเรื่องฐานะทางบ้านของพระเอก แล้วก็เรื่องความรักของครอบครัวเนี่ยเรื่องนี้สำคัญมากคนในครอบครัวน่ารักมากดูในโปสเตอร์ถ้าใครมาชมในที่เมเจอร์นะครับจะได้รับโปสเตอร์แจกนี้ด้วยแต่ส่วนว่า handbill กับแฟ้มเนี่ยเป็นส่วนของ ในรอบสื่อนะครับอันนี้จะหายากหน่อย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีแจกที่ไหนหรือเปล่าอ้อเมเจอร์ฝากมาว่า ตอน ถ้าดูเมคในระบบ3มิติเอ้ย4มิตินะครับมีโปสเตอร์นี้แจกด้วยอย่าลืมใครที่ดูไปแล้วก็เอาบัตรมารับได้ที่โรงภาพยนตร์นะครับคือตอนที่พี่โอดูโปสเตอร์ยังไม่มาแต่ตอนนี้โปสเตอร์มาแล้วก็ใครเก็บบัตรไว้ก็มารับได้เลยนะครับนี่ดูครอบครัวของพระเอก น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับมีบทบาทสำคัญทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวพ่อซึ่งมีความรัก พ่อที่ดูอบอุ่นมากน้องสาวก็น่ารักสุดๆบทน้องสาวนี้เป็นบทที่พี่โอชอบและพี่โอก็บังเอิญไม่ใช่บังเอิญพี่โอเป็นคนที่มีน้องสาวด้วยพี่น้องรักกันเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับคุณย่านี่บทเด็ดมากต้องไปดูในเรื่องพี่โอจะไม่สปอยมาก แล้วก็คุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่รักลูกไม่ต้องมีความสามารถพิเศษอะไรแค่เป็นแม่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วมีบทสำคัญคือคุณอานะครับคุณอาและตัวละครที่พี่โอชอบที่สุดอันนี้นางเอก แล้ว คนนี้ตัวร้ายนะครับอยู่ฝ่ายคนร้ายคนที่ร้ายที่สุดซูซานซาเรนดอนซึ่งเป็นนางเอกที่พี่โอชอบมากชอบมาตั้งแต่เทลมาแอนด์ลุยส์เสียดายเหมือนกันเรื่องนี้เป็นตัวร้ายพี่โอยังอยากให้ซูซานซาเรนดอนเล่นหนังฮีโร่สักเรื่องแล้วก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็นอาจารย์ของซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้นะครับน่าเสียดายว่ารับงาน <laughs> เป็นตัวร้ายไปซะแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีบทเด่นเป็นดาราที่พี่โอคิดถึงนะครับ เนื้อเรื่องนี้ดูได้เบาๆสบายๆพี่โอดูจะบอกว่าพี่โอดู2รอบแล้วนะก็คือดูที่โรง Sigma ของ SF ในรอบสื่อมวลชนนะครับขอบคุณบริษัท Warner ด้วยแล้วก็ดูที่ โรงเนี้ย VIP GLS ของ Major Cineplex นะครับก็ขอบคุณ Major ด้วยเช่นกันพี่โอค่อนข้างชอบหนังมีความยาว2ชั่วโมง10นาทีโดยประมาณนะครับเป็นแนวแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่ดราม่า ตลก comedy ผจญภัย แต่ไม่สยองขวัญไม่ระทึกขวัญเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอบอุ่นพี่โออยากจะเพิ่มให้ว่าเป็นหนัง Family ด้วยซ้ำนะครับใครที่ ดูแล้วรอบเดียวกับพี่โอก็มาพูดเหมือนกันว่าชอบเรื่องนี้มากเข้าฉายทั้งในระบบ IMAX 4DX แล้วก็ M อะไรนะ MXAD ของเครือ SF ด้วยนะครับ IMAX กับ 4DX นี่ของ Major ครับก็อยากจะให้ไปชมเรื่องนี้กันให้ได้ถ้าใครเป็นคนชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่ชอบหนังเบาสมอง ตื่นเต้นต่อสู้น่ารักน่ารักโลกสวยพี่โอก็ว่าน่าจะชอบเรื่องนี้โลกสวยเหมือนอย่างอะไรล่ะเหมือนอย่างถ้าเทียบกับ Marvel ก็ดูเหมือน Spider-Man Iron Man อะไรพันนั้นนะครับมีตลกกลมกล่อมนิดหน่อยการแปลงร่างหรือตัวร้ายเนี่ยอาจจะไปเหมือนพวกเวนอมพวกมอร์เบียสนิดนึงนะว่ามันมีลักษณะที่ตรงกับตัวเอกนะครับเหมือนต้องต่อสู้กันเอง แล้วก็การแปลงร่างการปูเรื่องเนี่ยพี่โอว่าใช้เวลานานไปนิดนึงเอาเป็นว่าคะแนนของพี่โอก็จะให้เรื่องนี้อยู่ที่8เต็ม10เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูได้อย่างเพลิดเพลินเจริญใจไม่มีอะไรซีเรียสถึงแม้ว่าเรื่องต่างๆสิ่งที่ปรากฏในเรื่องอาจจะดูง่ายไปเบาไปหรือเป็นสิ่งที่เราเห็นมาแล้วจากเรื่องอื่นๆแต่ถ้าดูเพื่อความบันเทิงพี่โอว่าก็เป็นหนังที่ดูเพลินใช้ได้นะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือเขาสามารถดึง ความอบอุ่นในครอบครัวออกมานำเสนอได้อย่างชัดเจนพี่โอชอบตรงนี้มากเพลงประกอบในเรื่องนี้พี่โอก็ชอบครับ ส่วนใหญ่เป็นเพลงแนวลาตินแต่เพลงที่ พี่โอรู้จักก็มี All of Love ของ Air Supply แล้วก็ อะไรนะ Kickstart My Heart ของมดลูกครู และสิ่งที่ดีของหนัง น่ารักเกินคาดครับ พระเอก ไฮเม่เลเยส ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า